บริการเติมเกม by Viva Shop มีบัตรเติมเกมหลากหลายเกมให้ท่านเลือกทั้ง Razer Pingo และบัตรเติมเกมอื่นๆ ซื้อง่ายปลอดภัยแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ท่านเห็นตรงนี้เลย ใครยังไม่สุดทักหาเรา เพราะเราพร้อมจัดความสุดถึงมือคุณ
สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva นะครับห่างหายกันไปนานเนาะสำหรับคลิปไม่ได้ลงช่องให้เลย เนื่องจากผมมัวแต่ไปเล่นกิจกรรม สอง ปีนะครับ เพื่อที่จะเอาของตามแต่ละเลเวล หลังจากที่ตกผลึกเรื่องการเก็บเลเวลใน หนึ่งถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ในตัวน้องบัวคลี่ตัวนี้นะครับผมก็เลยจะมาบอกเพื่อนๆสำหรับคนที่เล่น Sura ทั้ง สอง สายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Rampage Blast หรือ Tiger Cannon ส่วนสายอื่นๆ ใครจะเล่นในสายที่แตกต่างออกไปนะครับ ก็ดูเอาไว้ประกอบการตัดสินใจได้นะครับ ว่าจะเก็บเลเวลที่เดียวกันหรือเปล่า ถามว่าทำเพราะอะไร creator หลายๆท่านก็ทำแหล่งเก็บเลเวลให้ดูแล้วว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ทำยังไง เก็บเลเวลที่ไหน แต่ของ Sura มันจะมีบางที่ที่เราจะแตกต่างออกไป และบางที่เราอาจจะต้องอยู่กับมันนานขึ้นในที่ที่นั้นนะครับ เพื่อให้ได้ skill มาหนึ่ง skill เพื่อที่จะให้เราไปเล่นได้ใน map ต่อๆไปนะครับ ก็เลยออกคลิปนี้มา ก็เรียกว่ามันเป็น unique สำหรับ Sura เลยนั่นแหละนะครับผม โดยในคลิปนี้นะครับ นอกจากจะพูดเรื่องแหล่งเก็บเลเวลแล้ว และแต่ละที่ที่เราจะไปนั้น ผมจะพูด skill เข้าไปด้วย รวมถึงของสวมใส่ที่เราจะใช้เก็บเลเวลในแต่ละสถานที่นั้นๆด้วยนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ลงลึกอะไรมากนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะนานจนเกินไป เรามาเริ่มกันเลยตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เลยครับ เมื่อเราปั้นตัวมาใหม่ใช่ไหมครับผม มันจะมีทางแยกอยู่ สอง ทาง หลังจากคลิปนี้ออกไปแล้ว และเพื่อนๆได้รับชมอยู่ณขณะตอนนี้เนี่ย เป็นวันที่ สิบสี่ มิยอ หกห้า นะครับ ใครที่ไม่เคยเล่นเลยสามารถจำได้ และไปดูในช่วงเลเวลร้อยที่ผมจะพาไปเก็บเลเวลได้ครับ ส่วนใครที่เริ่มเล่นใหม่เลยตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะครับ ดูต่อไปนะตรงนี้ก่อนและเดี๋ยวค่อยข้ามไปที่เลเวลหนึ่งร้อยนะครับผม หนึ่งถึงแปด เก็บตรงนี้พอเลเวลแปดครับ ให้ลงมาที่จุดแดงใต้นี้ครับผม เมื่อคุณเก็บเลเวล map ดังกล่าวที่ผมบอกมาแล้วจนถึงเลเวลแปดก็ให้มา map นี้ครับ map นี้ก็จะมาตีปิโกปิโก้กับมูก้าครับ เราจะอยู่ได้จนถึงเลเวลประมาณ ยี่สิบ ครับผม เมื่อเลเวล ยี่สิบ แล้วให้เราไป map กว่าครับ เราจะไปตีโปโปลิงตั้งแต่เลเวล ยี่สิบ จนถึงเลเวล สามสิบ ได้เลยครับ อดทนอยู่ไปถึงเลเวล สามสิบ เมื่อเราถึงเลเวล สามสิบ ก็ให้เราย้ายไป map Orc ครับ พอเราเลเวล สามสิบ นะครับ ก็ให้ย้ายมา map Orc และก็ต้องขอบอกแบบนี้ก่อนว่า ผมคงไม่ได้พาไปดูทุก map ด้วยวิธีการเดินมานะครับ เพราะ map พื้นฐานเนี่ยเพื่อนๆน่าจะพอไปเป็นแล้ว เดี๋ยวมันจะมีบาง map ที่เพื่อนๆอาจจะยังไปไม่เป็น อันนั้นนะเดี๋ยวผมพาเดินและก่อคลิปไปให้ ก็ให้เราตี Orc ไปจนถึงสักเลเวลประมาณนะครับ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ได้เลย มันจะอยู่ที่นี่ยัน job ห้าสิบ เมื่อ job ห้าสิบ เสร็จเราก็ไปเปลี่ยนอาชีพ และเมื่อไปเปลี่ยนอาชีพเสร็จก็ให้เราไป map ต่อไปเลยครับ map นั้นอยู่ได้ที่ ห หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ ครับโฮเดหรือหนอนดินที่เรารู้จักกันและที่นี่ก็มี Sandman ด้วยนะครับผม map นี้มายังไงใช่ไหมครับผมก็ให้คุณออกจากมอลล็อกลงมา สอง แผนที่แล้วเลี้ยวขวามาก็จะถึงแล้วครับผมหรือใครจะลงมามอลล็อกมากว่านี่ลงมานี่ก็ได้เช่นกันครับ ที่นี่ตั้งแต่ เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบ ครับผม พอ แปดสิบ เราก็ย้ายไป map ลิงหินที่เรารู้จักกันนั่นเองครับ แปดสิบ ถึง เก้าสิบห้า นะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาอยู่ที่ลิงหินก็ตีอดทนเอานิดหน่อยครับ พอ เก้าสิบห้า เสร็จแล้วเราก็จะย้ายไปลิงไฟครับ ส่วน map ลิงไฟนั้นผมไม่พาไปดูที่ map แล้วนะ ก็ให้เพื่อนๆออกจาก map ลิงหินเดินขึ้นมาที่เมืองเวนครับ แล้วก็เดินทะลุไปสอง map ข้างบน และก็เลี้ยวซ้ายครับ ก็จะเจอ map Magmaring หรือลิงไฟ หรือใครจะซื้อ warp กับพีทไปก็ได้ครับ เขามีขายอยู่แล้วแหละ หรือใครจะใช้เงินแก้ปัญหาจากนั้น หรือไปแบบสุลต่านนะครับ ก็กดใบ moving ตัวนี้ไปได้เช่นกันนะครับผม ส่วน map ลิงไฟนั้นจะอยู่ได้จนถึงเลเวล เก้าสิบเก้า เลยครับ ก็ไปเปลี่ยนเป็น High Aco และเมื่อเราเปลี่ยนเป็น High Aco เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่ไม่ได้จำนะ ก็กลับมาวน loop เหมือนที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปถึงตรงนี้ได้เลยครับ ก็ เก้าสิบเก้า อีกทีหนึ่งที่ map ลิงไฟครับผม เมื่อ เก้าสิบเก้า เป็นแชมเปี้ยนแล้วจะอัพ skill อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดู skill ก่อนที่เราจะไปต่อในอาชีพ Sura กันครับ ในส่วนของ skill นะครับ ในที่เราเป็นแชมเปี้ยน อัพแบบนี้ได้เลย จะไปต่อ skill ของคลาสสามได้ทุกอาชีพครับ ให้เพื่อนๆแคปหน้าจอไว้ก็ได้ครับ และในส่วนของ skill class หนึ่งก็อัพแบบนี้เลยครับ แคปหน้าจอไว้เช่นกันนะครับผมพูดให้มันรวดเร็วคลิปมันจะได้ไม่ยาวครับ หลังจากที่เราขึ้นมาเป็น Sura เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้คุณก็จะมีเลเวล เก้าสิบเก้า ที่ job หนึ่ง เก็บให้มันเลเวล ร้อย และ job ประมาณ แปด ครับ อาจจะยังไม่ต้องเก็บถึง แปด job ก็ได้ครับ เราเอาที่ หก job พอ หก job เนี่ยเราจะได้ Skybow เลเวล สาม ในทั้ง สอง สายเล่นได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเราได้ Skybow เลเวล สาม แล้ว เราจะไปต่อกันที่แมกมาครับผม คราวนี้เราจะไปเซิร์งแมกมากันแล้ว เมื่อเรามาที่แมกมาชั้น สอง นะครับ ก็จะขอแนะนำไอเทมไว้ หนึ่ง ชิ้นนะครับ นั่นก็คือ Sura Shadow Shield ครับผม ถ้าใครมีก็ให้หามาใส่ ใครไม่มี ผมว่าก็พยายามหามาใส่ครับ เอาที่บวกสามบวกสี่ก็ได้ครับ เพราะมันจะเพิ่ม damage ของ Skybow ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มทุก ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆการอัปเกรดครับ แค่คุณบวกสี่เนี่ย คุณจะได้ไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแรงขึ้นมาพอสมควรครับ ก็ให้ใช้โล่นี้ในการเก็บเลเวล ส่วนคอร์สฟ้าเราที่จะเป็น booster หรือคอร์สฟ้าเก่าเนี่ย ก็ให้เก็บไว้ก่อนครับ ยังไม่ต้องเอามาใช้ก็ได้ เราก็จะเซิร์งอยู่ที่นี่จนถึง หนึ่งร้อยหก พอ หนึ่งร้อยหก เราจะได้ Skybow เต็มเลเวล ห้า ครับ ในสาย Tiger Cannon และ Rampage Blast หลังจากอยู่ที่นี่ หนึ่งร้อยหก ต่อไปเราจะไปลงดันบ้านครับ โดยดันบ้านนะครับ ฉบับ Sura ผมแนะนำที่เดียวเลย นั่นก็คือดันบ้านกิฟครับผม ไป เดี๋ยวเราไปดูกันด้วยว่าวิธีไปดันบ้านกิฟไปยังไงครับ โดยวิธีการไปก็มาที่เมืองกิฟเฟนและออกที่ warp ซ้ายครับ ออกวาร์ปซ้ายมาเสร็จลงมาวาร์ปแดงล่างตรงที่เมาส์ผมชี้ตรงนี้ครับ เมื่อเข้าวาร์ปมาเดินตามผมมานี่ครับ
เดินเข้ามาทางหน้าประตูยังเฉิดฉายสายตาผู้ชายจ้องมองดูแปลกที่เธอเป็นเป้าหมายช่วยเดินพาฉันที่จะได้เอาหน้าไปไกลๆโอ้โอ เห็นเธอยืนอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้คุณโสดใช่ไหมครับที่อยากจะเข้าไปแค่แค่เข้าไปดูแลเธอใกล้ๆโอ้โอแค่เพียงมองแล้วเธอเดิน
และเราก็คุยกับ Gate Manager หรือน้องแมวตัวนี้ครับ เลือกไปที่ชั้นหนึ่งนะ และก็ต้องจ่ายเงินไป ห้าหมื่น เซนี่ครับผม นี่ก็คือหน้าตาดันบ้านกิฟนะครับ ก็จะมี monster พวกนี้ก็ให้เราเดินไปแล้วก็ Skybow เอานะครับผม เนี่ยอย่างนี้อารมณ์ประมาณนี้นะครับ เราก็จะอยู่ที่นี่นะครับ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยหก จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะครับผมโดยที่นี่จะมีตัวน่ารำคาญนั่นก็คือ Wild Death ครับ มันจะคอย decrease AGI เรา และก็จะทำให้เราตัวสีแดงๆครับ มันจะทำให้เราเดินช้า ส่วนในสายอาชีพ Sura หรือสายอาชีพพระเนี่ย จะแก้ได้ด้วยการ AGI up ถ้าโดน decrease AGI และถ้าเราตัวแดงก็ให้เรากด Blessing นะครับ ในการแก้มันจะทำให้เรากลับมาเดินได้ปกติ และอีกตัวหนึ่งที่น่ารำคาญสำหรับที่นี่นั่นก็คือเจ้า Mini Demon มันสามารถใช้ จูใส่เราได้เป็นจูมืดเนาะ ใครมีเสื้อ Shadow ก็สามารถเอามากันจูมืดได้นะครับผม เนี่ยครับ นี่ก็คือตัวอย่างของจูมืดที่มันจะจูเราเนาะ ถ้ามาเราไม่มีเสื้อ Shadow มันจะกระเด็นไปแบบนี้นะครับ ถามว่าทำไมถึงให้มาอยู่ที่นี่ ทำไมไม่ไปที่อื่น พอเห็นบางที่เลเวล หนึ่งร้อยสิบ เขาไปหุ่นกันเลเวล หนึ่งร้อยสิบแปด เอ้ย หนึ่งร้อยสิบห้า ไปลาชงลาเชลนะครับ ไม่ไหวครับ Sura เราไม่ไหว skill เราไม่พอครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นสาย Tiger Cannon แท้ หรือสาย Rampage Blast แท้ เรา Skybow ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับผม ก็ให้อยู่ที่นี่ดีที่สุด แล้วก็อดทนเอาหน่อย ที่เนี่ยจำนวนคนไม่หนาแน่นนะครับ อาจจะมีตี้ถึงสองตี้ในช่วงกิจกรรม แต่ถ้าเป็นช่วงนอกกิจกรรม ก็ต้องยอมอดทนเก็บเลเวลที่นี่ต่อไปให้ถึงเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับผม เพราะถ้าไปที่อื่นมันจะเริ่มเป็นท้อที่ดันหุ่นมอนมันแข็งนะครับ เราเอามันไม่ลง damage เบามาก ยิ่งสำหรับคนไม่มีโล่ Shadow เนี้ยก็ยิ่งไปกันใหญ่ครับ damage ประมาณ สองถึงสามพัน เลือดมันไม่เยอะประมาณหมื่นนิดๆนะครับ ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าใครมีโล่ตัวนี้ก็สามารถทำ damage ได้ถึง ห้าถึงหกพัน เลยครับ ดีขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับผม โอเค อยู่ที่นี่จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เราก็จะมี skill Flash Combo แล้วก็ Tiger Cannon แล้วแต่ยังไม่เต็มนะสำหรับ Tiger Cannon ส่วน Flash Combo เนี่ยน่าจะเต็ม แต่ที่เราคาดหวังเลย และบอกว่าทำไมถึงยังเล่นไม่ได้นะครับ เพราะเราต้องคาดหวัง Rising Dragon อย่างน้อย เลเวล สอง หรือ เลเวล สาม เป็นต้นไปถึงจะเล่นได้นะครับ แต่ถ้าให้ดีที่สุดก็คือ เลเวล ห้า ครับผม ต่อมาใน เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือบวกลบ ร้อยสามสิบ นะครับ อยู่ที่ของแต่ละท่าน ใครไม่มีสนับ Illusion กับ Muff Illusion ก็ให้อยู่ยัน ร้อยสามสิบ เลยครับผม ส่วนใครเล่น Rampage Blast คุณสามารถออกจากที่นี่ไปได้ตั้งแต่เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพื่อไปต่อที่ดันแมวได้ครับ ส่วนมอนที่นี่เป็น undead ทั้งหมดเราตีแรงขึ้น และก็โดนเบาลงสำหรับในส่วนของ Sura เพราะว่าเราอัพสกิล Demon Protection และก็ Demon Bane นะครับผม ใครมีของก็ให้ไปต่อที่ดันแมวที่เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และถึงตรงนี้เราจะเริ่มมีสกิล Flash Combo เลเวล ห้า Tiger Cannon เลเวล ห้า และ Rising Dragon เลเวล สอง ถึงเลเวล สาม ครับสำหรับคนมีของนะในสาย Tiger Cannon ที่จะเล่นในส่วนของสนับและก็ Muff Illusion ตัวนี้ครับ ส่วนในสาย Rampage Blast เนี่ยน่าจะเล่นได้แล้วที่ประมาณเลเวล สามถึงห้า นะครับ ในส่วนของ Rampage Blast แล้วก็มี Rising ประมาณเลเวล สาม ที่นี่วิธีการเก็บเลเวลก็ลากๆมอนมาแบบนี้ครับ และก็หากำแพงและเซิร์งมอนแบบนี้นะครับเนี่ยลากเข้ากำแพงแล้วก็ทำแบบนี้ครับอารมณ์ประมาณนี้เนาะทั้ง สอง สายเลยนะครับ ทั้ง Rampage Blast และ Tiger Cannon ครับ สถานที่ต่อมาครับ นั่นก็คือดันแมว เราจะมาได้ที่เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จนอยู่ถึงที่นี่ได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็คือไดโนเสาร์สีแดงตัวนี้นะครับผมอยู่ที่นี่ สิบ เลเวล ส่วนสกิลนะครับ ผมขอแนะนำนะ ถ้าอยู่ทนได้ที่ Nameless ให้ได้ Rising Dragon ที่เลเวล ห้า และค่อยมาดันแมวสำหรับคนไม่ค่อยมีของนะครับ แต่ถ้าคนมีของแล้ว คุณมาที่นี่ได้เลยตอนคุณมี Rising Level สาม ครับ โดยคำว่ามีของของผมก็คือ คุณต้องมีสนับกับ Muff Illusion ตัวนี้ครับผม และส่วนประกอบที่เหลือก็เป็นอย่างที่ผมเคยพูดไปทุกคลิป ก็ดูตามของที่ผมมีได้เลย ส่วนโล่นะครับ คุณใส่โล่ตัวนี้ก็ได้สำหรับ Nightmare Account นะครับ เป็นการประเภทสัตว์และก็ Undead สำหรับคนที่ไม่มีของหรือมีของค่อนข้างจะน้อย ก็ให้เราใส่คอร์สฟ้าเก่า หรือคอร์ส booster ก็ได้ครับ แต่คอร์ส booster ผมยังไม่ได้แลกมา แต่คุณสมบัติมันคือเหมือนกันก็คือเจาะเกราะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนใครเล่น Tiger Cannon จะไม่ได้ในส่วนคุณสมบัติของคอร์ส booster ใครเล่น Rampage Blast ก็ได้ในส่วนของสกิล Rampage Blast แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม แต่ถ้าใครสามารถจ่ายได้แบบผมก็คือให้ใส่เจาะทองที่เรามีได้เลยครับ เป็นเจาะร้อยประเภทสัตว์ แล้วก็ใส่มือ Infinity และก็ Force ครับสำหรับคนที่เล่นในสาย Tiger Cannon ที่ใส่สนับ และคนที่เล่น Tiger Cannon ไม่มีสนับล่ะ เป็นสายฟรีมาใหม่นะครับ ก็ให้ใส่เจ้าการ์ด Nightmare Minotaurus ครับ ในส่วนของอาวุธใส่ที่กระบองธานอสก็ได้ครับ ในส่วนของบวก เก้า เพราะกระบองธานอสใส่ได้ที่เลเวล ยี่สิบ ขออภัยด้วยวันนี้ไม่ได้ติดมา และก็ combo กับโล่ตัวนี้ครับ นั่นก็คือ Nightmare Account เมื่อ combo กันนะครับ มันจะทำให้เราเจาะเกราะมอนประเภท Undead และก็สัตว์ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์รวมถึงคอร์สฟ้าที่คุณมีไม่ว่าจะเป็นใหม่หรือเก่า ก็จะเจาะไปเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะเจาะเกินร้อยมันก็คิดแค่หนึ่งร้อยนะครับ ไม่ได้ว่าคิดเกินเนาะก็ตีมอนเข้าปกติโดยไม่โดนหักอะไรเลยนั่นแหละครับผมต้องบอกว่าสำหรับคนไม่มีสนับกับมัฟอิลูชันหรือคอส Sura ทูก็สามารถ one hit ดันแมวได้เช่นกันนะครับผมโอเค ก็พูดในส่วนตรงนี้นานหน่อยเนาะในส่วนถัดมานะครับเลเวล หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ให้มาดันแมวชั้น สาม หรือไดโนเสาร์สีเขียวตัวนี้ได้เลยนะครับผมของก็ใช้ของตามงบประมาณที่คุณมีได้เลยครับ เหมือนที่ดันแมวชั้น สอง เนาะส่วน skill นะครับคิดว่าก่อนขึ้นมาที่นี่น่าจะมี Rising ประมาณ เจ็ด แล้วก็มาเก็บตรงนี้อีก สาม job ก็ครบแล้วครับสำหรับคนที่เล่น Flash Combo Tiger Cannon หรือจะ Rampage Blast ก็ได้ ก็น่าจะได้ Rising Dragon Level สิบ เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้ พอถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมื่ออยู่ที่นี่ยัน หนึ่งร้อยห้าสิบ เดี๋ยวผมจะมีให้อีก สอง ทางเลือกเช่นกันครับผม เมื่อคุณเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เมื่อกี้ผมบอก สอง ทางเลือกใช่ไหมแต่พอดีเพิ่งนึกได้ขึ้นมาอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ดันแรกสำหรับคนที่ไม่มีของหรือมีของที่น้อยมากๆ ก็ให้ไปที่ เอ็น ซี ที ครับ อยู่ที่นั่นช้าไหมก็ช้า แต่สมัยก่อนเราก็อยู่ที่นั่นกันได้ยัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เช่นกัน ช้าแต่มอนเลือดน้อย มอนเลือดพอๆกับดันแมวครับ ถ้าเราทำ one hit ที่ไดโนเสาร์แดงไดโนเสาร์เขียวได้ เราก็จะทำ one hit ที่ เอ็น ซี ที ได้เช่นกันครับผม ก็ไปใส่แองลุงเอาและประดับก็หาอย่างอื่นเข้ามาเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่ไม่ one hit ถ้ามีเซตชิปและ one hit ไดโนเสาร์เขียวแดงได้ ก็ใส่เซตชิปครับ และในส่วนของอาวุธกับโล่ใส่อะไร ที่นี่ก็จะมีเจาะเกราะเช่นกันครับผม ในส่วนของอาวุธก็ให้เราใส่การ์ด Big Bell ครับ มันจะเจาะเกราะมอน Formless กับ Demon เลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม และก็จะตี Formless กับ Demon แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะ combo ในส่วนของการ์ดใส่โล่นะครับ นั่นก็คือการ์ดนีโอปังใบนี้เองนะครับ ก็เหมือนดันแมวที่เราใส่ Nightmare Minotaurus บวกกับ Nightmare Account ที่จะเจาะเกราะมอนธาตุสัตว์และก็ undead นะครับผมรวมถึงตีมอนธาตุสัตว์กับ undead แรงขึ้นด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อกี้ผมลืมบอกนะครับผม คุณมีแค่นี้กับคอร์สฟ้ารวมของที่มีบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่ามีแค่นี้แล้วมันจะ one hit รวมของที่มีบ้างเนี่ย หรือใครไม่มีคอร์ส Sura ก็ไปใส่คอร์ส เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ ใน สาม ส่วนเนี้ย one hit แน่นอนครับ ที่เนี่ยง่าย คนที่มาเล่นฟรีๆ หรือพอเติมของได้นิดหน่อย ก็สามารถ one hit ที่นี่ได้เช่นกันครับ แต่ที่น่าต้องทำใจตอนนี้ก็คือตี้จะไม่มีครับ ส่วน skill ผมไม่พูดถึงแล้ว ใครเล่น Rampage ก็เต็มแล้ว ใครเล่น Tiger Cannon ก็เต็มแล้วเช่นกันครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึก skill ฝั่งนี้กัน บางท่านอาจจะเอ๊ะ เอ๊ะผม Rampage ไม่เต็ม Hellgate ไม่เล่นแล้วมาอัพอะไรเอ่ย เดี๋ยวมาฟังคลิปหน้าๆครับ เดี๋ยวมารีวิวรีวิว skill หนึ่งที่มันมีความแรงเท่ากับหูนกในฝั่งของ status Witch ครับผม อุบไว้ก่อนเนาะ ในส่วนที่ สอง ก็ตามรูปที่ผมขึ้นให้ครับ นั่นก็คือ Illusion Teddy Bear ครับ ที่จะเข้ามาในวันที่ สิบหก มิถุนา สองห้าหกห้า นะครับผม มอนที่นี่จะเป็นมอนประเภท Formless ก็ยังใส่การ์ดบิ๊กเบนกับการ์ดนีโอปังได้เช่นเดิมนะครับผมเหมือนที่เราไป เอ็น ซี ที เลย มันจะมีตัวหนึ่งที่เป็น demon ก็คือพิทแมนนะครับ ที่นี่เลือดไม่เยอะมาก อีกเท่าหนึ่งของ เอ็น ซี ที คนที่มีของสำหรับสายฟรี หรือสายที่เติมเข้ามาค่อนข้างจะน้อย สองฮิตที่ดัน Illusion Teddy Bear ก็ถือว่าไม่แย่ เพราะถ้าคุณทำ เอ็น ซี ที ได้ หนึ่งฮิตก็ประมาณ แสนเจ็ด แสนแปด สองฮิตตีเลขง่ายๆนะครับ ก็ประมาณ สามแสนสี่ สามแสนห้า ก็ เอา Illusion Teddy Bear ลงทั้งดันแล้วครับ ไม่รวมบอสนะ เออ ก็ไปที่นั่นก็ได้ครับ นี่คืออีกหนึ่งทางเลือก สุดท้ายนะครับ ที่เราจะมาเก็บเลเวลกันที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ผมต้องขอบอกแบบนี้นะครับ ต้องมีของครับ ไม่ว่าจะเล่น Rampage Blast หรือว่าจะเล่น Tiger Cannon นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า Rampage Blast จะเอาอยู่หรือเปล่าสำหรับที่นี่สำหรับคนที่มีของไม่เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมลองต่อยให้ดูเนาะ อืมผมไม่ได้เอาเจาะทองมาเนี่ยประมาณ สาม ฮิต แต่ถ้าเอาเจาะทองมานะครับ และเคลือบไฟที่นี่นะครับ ก็ประมาณ หนึ่ง ฮิตสำหรับเต่าดิ ถามว่าต้องมีของระดับไหนนะครับ ก็มีของแบบที่ผมมีนี่แหละ สนับบวกมัฟ Illusion และในส่วนของหมวกใครหาเซตชิปไม่ได้เหมือนเดิม ก็ไปใส่หมวกเต่าเช่าครับ ผมก็น่าจะทำให้เราสองฮิตได้ ใครพอมีของบ้าง ลงทุนได้บ้างก็มาที่นี่ครับ ไวจริง แต่ก็เดือดเช่นกันครับ ส่วนชั้นสอง ผมไม่แนะนำให้ไป ถ้ามีของไม่เยอะจิตใจไม่แข็งพอไม่ต้องไปชั้นสองครับ ทั้งผู้คนและ monster น่ารำคาญแทบทั้งนั้นครับ อยู่ที่นี่ ยัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ช้าหน่อย แต่มันไวที่สุดกว่า เอ็น ซี ที และ Teddy Bear นะครับผม ไม่ต้องดิ้นรนไปชั้นสอง เชื่อผม เพราะว่าผมอยู่ชั้นหนึ่งอ่ะ ยัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เลยครับ มันสบายกว่ากันเยอะ เคลือบไฟก็ได้อะไรก็ได้ครับ ไปที่นู่นชั้นสอง มันมี monster มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเต่าน้ำแข็ง เต่าไม้ มันใช้ skill ได้ทั้งหมด รวมถึงเต่านินจาด้วยนะครับ ส่วนบางปาร์ตี้เขาก็จะรับอยู่ที่นี่ถึงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เท่านั้นนะครับ ก็อาจจะต้องขืนๆหน่อย เออ ก็ค่อนข้างจะยาวแหละคลิปนี้ แต่ก็มาบอกไว้เป็นในส่วนของฉบับ Sura เลย ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม อาชีพอื่นก็ดูได้เช่นกันนะ แต่มันจะมีในส่วนของ skill และอาวุธที่ผมได้พูดเข้ามาเท่านั้นเอง และถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ หรือวันหลังเวลาผม live stream คุณก็มาพูดคุยกับผมใน live stream ก็ได้เช่นกันนะครับ ใครดูมาถึงนะตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆ ถ้าชอบหรือถูกใจยังไงก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe นะครับเราลงคลิปใหม่ live stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผมสำหรับวันนี้วีว่าต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าโชคดีและขอให้ทุกท่าน เก็บเลเวลได้ดั่งสมใจหมายครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ